สวัสดีครับ พบกับช่องชีวิตคิดบวก เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ วันนี้เราจะมาดัก ดักปลาช่อนครับ ใช้จัน ดักจันริมคลอง ครับอยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่สายห้าครับ วันนี้ก็ลงเรือนะครับพายเรือ ครับอยู่ หน้าบ้านครับคลอง คลองหน้าบ้าน เราดักจันไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่าผลงานเป็นไงครับ นะครับ ลงเรือก่อนนะครับ ครับลงเรือเดินเลาะชายป่าครับ เดินเลาะชายป่าไปเรื่อยๆครับ ไปริมคลองครับ ฝั่งนู้นเป็นเขื่อนนะเป็นเขื่อนปูน ฝั่งนี้จะเป็น เป็นดินเป็นธรรมชาติครับ อาจันลั่นนะครับ ลั่นแล้วนะครับมีตัวหรือเปล่าครับไปดูนะครับอาจจะเป็นเต่าเป็นปลาเป็นปลากระดีปลาหมอได้หมดนะฮะ นะครับฝั่งนู้นเป็นเขื่อนปูนนะ ฝั่งนี้จะเป็น เป็นธรรมชาติครับเป็นดิน มาลุ้นนะครับว่า ได้หรือไม่ได้นะครับ ได้หลายตัวแล้วครับแต่ยังไม่ได้ทำคลิป ทีนี้ ขอลองทำคลิปนิดนึง ครับยกและรินน้ำออก เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันครับ เปิดดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน ท่าให้ดีก่อน ลุ้นดูนะครับมีเปล่าอ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปลาช่อนครับ ใสสวยนะครับ จะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เตรียมอุปกรณ์มาด้วย มันจะลงไหมครับ จะลงไหมนะครับ อย่างแบบนี้ชัวร์กว่า แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ยก จันไหลลงมาแล้วครับ ไหลลงมาแล้วปั๊บโอ้ยไม่เข้าครับไม่เข้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เข้าไปสิลูกนาน นี่นะครับ เดี๋ยวใส่ก่อนเดี๋ยวดิ้น นะครับ นี่คือผลงานนะครับ ชัดๆครับชัดๆอันนี้ครับจะได้ไม่ย้อนแสง นี่ครับ เกือบโลครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ นี่ครับ ดิ้นจนปาก ปากเจอนะครับ นี่นะครับผลงานครับ ไซส์สวยครับไซส์สวย นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะดักใหม่นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ นะครับไซส์ นี่ดิ้น นี่ไซส์สวยงามมากครับ เกือบโลครับ โอเคครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวดักใหม่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ